พี่น้อง สวัสดีค่ะ มานั่งเฝ้าปลาก่อน ไปซื้อปลานิลมาเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวนะสิเอาพวกพริกกระเทียมมาปิ้งทำน้ำจิ้มอยู่ ตำน้ำจิ้มหอมๆ ปิ้งปลาหอมๆ แล้วโยนให้บักซิมบ้าเนาะบัดนี้เนี่ย กล้วยเนี่ย สองสามเขี้ย โอนโตนโอนโตนอยู่ นี่ เครือนี้น่าจะแก่แล้ว เพราะว่าเป็นก่อน สองเครือนี่เป็นที่หลัง ยังบ่แก่ปานใด ต้นไม้พ่อใหญ่ มาเฝ้าพี่น้อง มาเฝ้ามาเขี่ยไฟ ถ้ามันแรงก็จะเขี่ยออก เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุก เขาสิว่าอีกล่ะ รับหน้าที่เฝ้าปลา ปลารุ่นนี้ต้องไปซื้ออยู่ตลาดพี่น้อง อยู่ที่ร้านค้ามันมีตัวเล็ก ซื้อมาแล้วบ่อิ่มกัน ก็เลยไปซื้อตลาดเมื่อวานนี่ เกือบ 2 โล ฮ้อนเด้ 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 เห็นบ่ ตาแตกปักๆ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ แดดพี่น้องเอ้ย แดดดีค่ะ ฝนบ่ตก จักหน้าแล้งหน้าฝนหรือหน้าหยังบุนี่ พุ้นน่ะ เบิ่งแดดตลอด ขี้เกียจเอาโต๊ะมาตั้ง ถือเอา เดี๋ยวนะสิตั้งตรงนี้ก่อนเด้อ เนี่ย ให้เบิ่งปลาเนาะ เพราะว่า เขี่ย เอาอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวมันสิไหม้ พ่อใหญ่แกว่าอยากกินปลาสุก บ่อยากกินปลาไหม้ เดี๋ยวก็มาดอก นั่งเบิ่งงานอยู่ เมื่อเช้าเห็นนั่งคุยงานอยู่ พรุ่งนี้ว่าสิพากันไปสนามไดพี่น้อง จักเพิ่นสิไปนำบ่พ่อใหญ่ มาเด้อ กินย่างปลานิล ถ้าเหลือในก็สิอันกินเมี่ยงปลานิลมาแลง จะไปซื้อข้าวปุ้นมาห่อกิน ถ้าหมดก็แล้วไป ถ้าไม่หมดก็สิเฮ็ดเมี่ยงปลานิลกินตอนเย็นอีก จองหัว แม่เด็กน้อยโทรไปหายายเมื่อเช้านี่ ยายถามทำอะไรกิน ย่างปลานิล ยายบอก โอ้ย สู กูซื้อมาเมื่อวานนี่สองตัว ยังบ่เบิดอยู่ อย่าเว้าปลานิลเถาะ กูเบื่อ แม่นแล้วเขาเบื่อ เจ้าของบ่ได้กินจักเทื่อ จักอันอยู่เนาะ โดนแล้ว 2 อาทิตย์แล้วมั้ง ก็บ่เบื่อแล้ว ผู้ได้กินทุกมื้อก็เบื่อตั๊ว นี่เนี่ย เขี่ยไฟออก เอาก้อนเล็กๆ ใส่ มันจะได้ไม่ไหม้ วันนี้อันทางโรงเรียนน้องฝนเขาก็มีเข้าค่ายจิตอาสาเด้ ลูกเน็ตดีๆ ตั๊ว บ่ไปเพิ่นว่า โอ้ย สูก็บ่เป็นจิตอาสาแหน่จักหน่อยเนาะ คือข้อยละมักแท้ อันพวกเข้าค่ายจิตอาสานี่ ทำประโยชน์ให้ส่วนรวม ไปนั่นไปนี่ เฮ็ดความสะอาด เฮ็ดถนนหนทาง เฮ็ดอิหยังว่ากันไป บ่ไป สายบุญคัก พี่น้อง เดี๋ยวเน็ตไปเอาอันนั้นก่อนเด้อ ที่คีบก่อนเด้อ เอามาปิ้น เอามากลับก่อน เนาะ ถ้าไฟมันแรงมันจะไหม้ มันจะไม่สุกข้างใน เห็นบ่นี่ ก็เลยต้องเขี่ยไฟบางๆ เอา เดี๋ยวเน็ตจะไปเสียบพริกมาปิ้งกันพี่น้อง ระหว่างที่รอปลาสุก กลับด้านแล้ว เดี๋ยวเน็ตไปเสียบพริกก่อนเด้อ พริกเอามาปิ้ง พ่อใหญ่มากินพริกปิ้ง ปิ้งทำน้ำจิ้มให้แก หอมอะ ย้านเด้ ย้านติว่าเอื้อยนี่เฒ่า บรรยากาศวันนี้แดดจ้า ต้นไม้บ่ใหญ่ ต้นชบา ต้นชบาอันนี้บ่มีดอกจักเทื่อดอก มีก็บ่เกินสองสามดอก แต่ใบนี่อึมครึมเขียวขจีว่าซั่น อันนั้นต้นดอกพุด บ่แม่นดอกพุดซ้อนเนาะพี่น้อง ดอกพุดชั้นเดียว ถ้าดอกพุดซ้อนต้นมันต้นใหญ่กว่านี้ แล้วก็มันจะมีเป็นชั้นชั้นชั้น อันนี้มันดอกพุดชั้นเดียวแหม บ่แม่นดอกพุดซ้อน เอามาจากบ้านแม่เน็ตนั่นแหละ ไปปูนมาเบิด อันลูกเขยอันนี้ก็ได้เห็นต้นไม้ อันนั้นก็ชบา ชั้นเดียว ชบาบางทีมันก็มีสองชั้นสามชั้นเนาะ อันนี้ชบาชั้นเดียว อันนี้ชบาสองชั้นสีแดง แต่ว่าดอกมันบ่หลาย ออกเทื่อนึงก็สามสี่ดอกส่ำนั้น ดกใบซื่อๆ อันนั้นชบาสีแดง ชั้นเดียว หอมแล้ว หอมแล้ว บ่แม่นหอมหยังเด้ หอมกระเทียม ร้อน เด็กน้อยทำการบ้าน พ่อใหญ่อยู่หน้าคอม เมียเฝ้าปลา ปิ้งหอมๆ ปิ้งดีๆ โยนให้บักซิมบ้ากินเนาะ เป็นตาคัก <laughs> อันนี้เนี่ยสิตัดอยู่พี่น้อง ต้นอันเนี้ย เห็นบ่ มันมาเกยกับหลังคาบ้านแล้วเน็ตย่านงูเงี้ยวเขี้ยวตะขาบ เนี่ยมันมาจากพุ้นนะ เนี่ยสิเอาไม้เกี่ยวลงมาตัดอยู่ไม่ให้มันก่ายกับหลังคา ย่าน ตั้งก่อนเถาะ ถือหลายก็เมื่อยแขน ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวเวลาถ้าจะสุกแล้วนะก็สิเคลียร์ถ่านให้มันเบาๆ อยู่พี่น้อง อบไว้จักหน่อย ป้องกันมันไม่สุกข้างในเนาะ บางทีมันสุกนอก มันบ่สุกในนะพี่น้อง ข้างในแดงจึ่งครึ่งอยู่เด้ บ่เป็นท่าเด้ ผู้ใดทักมาเนาะ ถ่าอยู่หั่นก่อนเด้อ มีคนอันทักมาหาเน็ตเนาะ อันทาง Messenger เนาะจ้ะ ว่าเน็ตเอ้ย เป็นจั่งใดคือเงียบแท้ บ่ค่อยเฮ็ดคลิป บางเทื่อเน็ตก็บ่มีคอนเทนต์จะเฮ็ดเนาะ จักสิเฮ็ดอิหยัง บ่ได้ไปไหนดอก นี่แหละ อยู่บ้าน ก็ก็เก๊กเก๊กเข้าสวน ทำงานบ้าน ทำนั่นทำนี่ บ่มีอิหยังอัปเดตใหม่ๆ ดอก แต่บางทีก็อันไม่มีคอนเทนต์ทำ ช่วงนี้ไลฟ์สดแฮงบ่ได้ไลฟ์เลย หัวมันยังบ่สุกเนี่ยสิ เน้นหัวอยู่ กลัวหัวไม่สุก อยากจะให้น้องทายทำไอ้นั่นผัด ผัก ได้แล้ว พอละพี่น้อง มันสิไหม้ มันสิขิว เอาไว้ขอบๆ กัน จักหน่อย เดี๋ยว Net ขอดูหัวปลาก่อนพี่น้อง หัวมันสุกไป คาตอน พี่น้อง มันจะสุกแล้วล่ะ Net ก็เลยเขี่ยไฟออกมาละ ให้เหลือความร้อนพออบๆ เนี่ยแหละ ชีวิตคนเรานะ Net เคยบอกแล้วว่ามันไม่แน่นอนเนาะ ความแน่นอนตั้งอยู่กับความไม่แน่นอน การที่เฮาเคยพูดดูถูกคนอื่นไว้ หรือว่าเฮาเคยอะไรอะ มองเขาผิดๆ แต่วันพรุ่งนี้เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตของคนที่เราไปดูถูก หรือว่าไปมองเขาแบบผิดๆ เขาอาจจะก้าว หรือว่าอะไรอะ ไปไกลกว่าที่เราคิด Net ถึงไม่ค่อยที่จะเก็บความคับแค้นใจไว้กับตัวเองเท่าไหร่ เพราะ Net รู้ว่าวันนี้เราอยู่ ณ จุดนี้ แต่พรุ่งนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ ณ จุดไหน ถ้าหากเราเก็บความคับแค้นไว้ในใจแล้วเอามากดดันตัวเอง เราก็จะไม่มีความสุข แต่ถามว่ารู้สึกน้อยใจไหม รู้สึกเสียใจไหม มันก็มีอยู่แล้วล่ะพี่น้อง คนเราน่ะ มีความรู้สึกน้อยใจเสียใจ แล้วก็อะไรอะ เสียการทรงตัวทุกคน เพราะว่าการที่โดนคนมาย่ำยีหรือมาพูดดูถูกหรือว่าล้อเลียนในด้านสนุกสนานเฮฮาหัวเราะอย่างเงี้ย มันไม่มีใครชอบหรอก แต่กลับกันนั้นถ้าหากเรามัวแต่เก็บความน้อยใจหรือว่าคับแค้นใจกับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมา หรือเราเห็นมากับตา หรือเราได้ยินมากับหูนะ เอาไว้ตลอดติดตัวตลอดไป มันก็ทำให้เรา นี่แหละเป็นปมด้อย มีปมด้อย มีความอะไรอะ อึดอัดกดดันตัวเองเนาะ มีคนมาพูดให้ Net ฟังพี่น้อง แต่ Net ไม่พูดไม่ทำคลิปเฉยๆ ว่าบรรดาคนที่เขาเคยดูถูกดูแคลน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้ครอบครัว Net น่ะ ชีวิตของเขาเป็นยังไง Net รู้ Net เห็น Net ได้ยินมาหมด แต่ Net ก็บอกเขาว่า นั่นคือเป็นผลกรรม ผลกรรมเจ้ากรรมนายเวรที่มัน เกิดจากการกระทำของเขาเอง เนื่องจากเขาเคยดูถูก เขาเคยสาปแช่ง เขาเคยประณามเราไว้ เขาเคยดูหมิ่น เขาเคยอะไรก็แล้วแต่ เน็ตถึงบอกตัวเองเสมอและลูกเสมอว่าเวรกรรมมันไม่ตามชาติหน้าหรอกนะ มันเห็นในชาตินี้แหละ แต่มันจะเห็นในด้านไหน อันนี้ไม่รู้ เพราะว่าคนเราอ่ะ มันไม่สามารถลิขิตชีวิตชะตาของตัวเองได้ เน็ตรู้ เน็ตฮู้ แต่เน็ตบ่สนใจ และถามว่าได้เบิ่งแน่บ่ บางทีมันก็ผ่านสายตามา และเน็ตก็บอกกับตัวเองว่านี่แหละ สิ่งที่เขาได้รับ นี่แหละ สิ่งที่เขาโดนกระทำจากผลกรรมหรือว่าผลพวงที่เขามาดูถูกครอบครัวเรา ที่เขามาว่าเรา ที่เขามาบูลลี่เรา ที่เขามาทำอะไรกับเราไว้ คือเราไม่ได้สาปแช่ง เราไม่ได้จุดธูปสาปแช่งอะไรเขาหรอก เพราะว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ เทวดาท่านเห็น แต่จะให้ไปซ้ำเติมไหม ไม่ซ้ำเติม เพราะทุกวันนี้ก็ดูเขาก็ทุกข์ทรมาน ทีนี้เราก็เลยมานั่งดูย้อนไปยังอดีตของเราที่เราโดนกระทำ นั่นแหละ มันเป็นอาการเดียวกันเลย มันเป็นความรู้สึกเดียวกันเลย มันเป็นความเจ็บปวดชนิดเดียวกันเลยที่เขาได้รับ ณ ตอนนี้ เพราะว่าเราไม่ได้อะไรอะ บูลลี่หรือว่าประจานเขาในสาธารณชนแบบที่เขาเคยประจานเรามา ใครจะมาฟังคลิปนี้แล้วว่าเน็ตเริ่ม เน็ตไม่ว่า เพราะว่าสิ่งที่เน็ตได้รับกับเขาได้รับมันไม่ต่างกัน ต่างกันตรงที่ของเน็ตเดินหน้า เน็ตไม่ได้ปักหรือว่าติดหรือว่าหมดหนทางไป ของเน็ตเดินหน้าได้ทุกวัน เบิ่งมาเบิ่งดู มื้อนี้ปิ้งเป็นตาสุก อะไรนะ เล่นเกมอีกบ่พ่อมึงค่ะ
เรากำลังไป
เร็วๆ แน่วัยรุ่นใจร้อน ไม่ ถ้าหากใครว่าเน็ตมีอคติกับเขา อันนี้ก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เน็ตโดนน่ะ คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่า การที่โดนคนมาพูดบูลลี่ครอบครัวหรือว่าลูกเต้าเหล่ากอแม่ผัวน่ะ มันเป็นยังไง มาไปอ่ะ ไหนอ่ะ อยู่ทางไหนเดี๋ยว นี่ มาไปไหน วันนี้สิไลฟ์สดอยู่นะพี่น้อง ถ้าไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์นะคะ ถ้าไม่เมื่อย มาแล้ว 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 ฮ้อน เดี๋ยวก็เดินมาดอก ได้ยินเสียงเดินตกกักตกเก็ก ต้องทำใจ ฮ้อน แดดฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนหลายฮ้อน ฝนตกหลายก็ว่าฝนตก ฮ้อน มาแล้ว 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 Who is it?
Hello.
Look, look, beautiful.
Oh, oh, burn.
Burn ไว้ skin แม่
Oh, the skin. Okay, okay then.
นี่
Burn the skin, eh?
Beautiful.
Hmm?
เมีย
Oh, yes.
<laughs> ลองเบิ่งเสร็จแล้ว บอก
What is this chocolate over there? Do you need chocolate to cook the fish?
Oh yeah, chef need to have some <laughs> meat. เอ้ยหล่ออะ
Wait.
อุ้ย จ้าเอ
How long? How long before we eat? Hello, hello.
<laughs> What you think? You look the fish and how long?
Not cook inside.
อ้าวนี่ใส่คุกแม่ พ่อใหญ่นี่กวนอีหลีเด้
We'll see, we'll see. Time will tell.
I eat alone นะ with Simba เด้
Oh yes, we'll see.
You stand?
We shall see.
You wanna eat with Simba?
We shall see.
เถียงเก่งเก่งเนาะเจ้าเนาะ อยู่กันปีแรก เอาไม้ดีดปากก็ไม่พูด อยู่กันปีที่สอง พูดนิดหน่อย แต่ก็ยังปล่อยให้เมียพูดมากกว่า ย่างเข้าปีที่สาม รู้จักเถียง รู้จักตอบโต้ รู้จักพูด รู้จักไม่ปล่อยให้เราเข้าปีที่สี่ที่ห้า เมียพูดสองคำ นอกนั้นผัวเว้าเบิด เถียงก็เก่ง พอ6 ปี 7 ปี เถียงฮอดแม่เฒ่า บ่ยอมผู้ใดเลย ณ ปัจจุบันนี่ นี่ละเขาว่าการเวลาเปลี่ยนคน อะไร กาลเวลาเปลี่ยนคน แล้วก็อะไรนะ เอ้ย อีหยังล่ะ เปลี่ยน <laughs> นิสัย ว้าย ผู้ใดล่ะ สี่ เอานั่นพี่น้อง มาอีกแล้ว อันนี้บ่ได้รับเชิญมาให้หยัง หยุดอยู่หม่องหั้น สวัสดีค่ะ สวยๆ สิ โอ้ย หน้าก็เหิดแน่เถิด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เนี่ย เขาเรียกว่าสวัสดี พ่อว่าไม่สุก ดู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 โอ้ยหมาก็ยัง มา มาเฮ็ดหยัง I can see you Malita handsome husband.
Ah, I think you were talking about Simba.
Yeah. I can see. Why him come here?
Who?
Honey, honey, honey.
Me or him?
What happened? Together.
Me or him?
พี่น้องแค่นี้แหละเนสซีเอาปลาขึ้นหน่อยจักหน่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่กันเนาะสวัสดีค่ะ